เบิ่งในไอ้แจ๊บนะ บ่าวยอดได้ไปเห็นคลิปนี้แล้วก็อยากถามความรู้สึกไอ้แจ๊บแต่ว่าเบิ่งคลิปกันก่อนนะ
อืม
តាមរយៈវីដេអូនេះដែរសូមពឹងបងដែលមានចិត្តល្អចិត្តបុណ្យចិត្តធម៌ជួយចែករំលែកយកទៅបុណ្យទៅនៅក្នុងកលៈទេសៈបែបនេះប្រជាជនខ្មែរយើងបានមកធ្វើការនៅប្រទេសថៃតាមផ្លូវកាត់ច្រើនណាស់ដែលធ្វើឲ្យតម្រួតអាវខ្មៅចាប់បានមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃច្រើនអ្នកអញ្ចឹងនៅក្នុងកលៈទេសៈបែបនេះសូមបងបងជួយប្រាប់តៗគ្នាផងថាកុំទាន់មកអីបងចាំប្រទេសស្ងប់ស្ងាត់សិន។
นี่คือทำเข้ามาลักลอบเข้ามายังไม่ทำงานหรอกลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายนะบ่าวแจ๊บ
ใช่ใช่
แล้วในความรู้สึกบ่าวแจ๊บที่ได้เห็นผ่านวิดีโอที่บ่าวยอดให้ดูเนี่ยความรู้สึกบ่าวแจ๊บคิดยังไงบ่าวแจ๊บ
ก็บอกจะคิดว่าคืออ่า เข้ามานี่ก็จริงๆแล้วเป็นภาระคนไทยนะเพราะว่ามาผิดกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
พอมาผิดกฎหมายแล้วก็ต้องดำเนินการจับกุมไหมต้องดำเนินการจับกุมจับกุมเสร็จแล้วคนไทยต้องทำอะไรเจ้าหน้าที่ไทยทำอะไรรับผิดชอบด้วยการหาข้าวหาปลาให้กินและหาข้าวหาน้ำให้กินเพราะว่า
โอ้
ในหลักมนุษยธรรมก็ต้องดูแลกันไปนะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ คนกระทำความผิดนี่ไม่ใช่อ่า คนไทยนะ เป็นในกลุ่มแรงงานนะที่กระทำความผิดเข้ามากระทำความผิดในประเทศไทยในราชอาณาจักรไทย
ครับ
ก็ต้องมีการจับกุมแต่จับกุมแล้วไม่ได้ว่าอ่าทำนู่นทำนี่ทำร้ายไม่ใช่นะ อ่าลงโทษนู่นนี่เป็นต้องมาดูแลอีกเฝ้าดูแลต้องส่งกลับต้องเปลืองงบประมาณอีกนะแต่คนเขมรเห็นเนี่ยคนเขมรยังบอกว่าคนไทยไม่ดี อ่าคนไทยอิจฉาเขมรอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ภาพที่เห็นเป็นไง ความอ่อนโยนของคนไทยขนาดเจ้าหน้าที่นะยังดูแลขนาดนี้หมอยอด
คือได้เห็นผ่านคลิปวิดีโอนะท่านผู้ชม นี่คือลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายนะครับ
ใช่ครับ
คือแน่นอนว่าถ้า คนไทยเนี่ย ไปทำแบบหรือว่าลักลอบเข้าเขมรหรือว่า ทำผิดกฎหมายในเขมรเนี่ยเขมรเนี่ยน่าจะไม่ทำแบบนี้นะบ่าวแจ๊บนะ
นั่นสิครับ
น่าจะเหมือนเราได้เห็นคลิปหลายๆคลิปมาเขาดุด่าว่าร้ายแต่นี่ไม่มีเลยท่านผู้ชมนะนี่คือเอาข้าวเอาน้ำให้กินมีทั้งเด็กเนาะ
มีทั้งเด็ก
มีทั้งเด็กแล้วก็พ่อแม่แหละท่านผู้ชมเนาะที่ หนีตายนะท่านผู้ชม เข้ามาประเทศไทยหนีไม่พ้นนะครับสุดท้ายก็มาดิ้นรนนะครับ ไม่ใช่เข้ามาฟรีๆนะบ่าวแจ๊บนะ
ใช่
เสียเงิน หกพัน บาท สี่พัน ถึง หกพัน บาทนะครับ
ใช่ครับ
ต่อหนึ่งคนซึ่งเสียให้ใคร
นายหน้า
ให้นายหน้าทางฝั่งเขมรครับก่อนที่จะออกมาจากประเทศได้ แล้วพอนะครับได้เห็นแบบนี้หลังจากที่โดนจับกุมนะครับ สิ่งที่ประเทศไทยทำนี่แหละครับ ไม่ปล่อยให้หิวโซนะบ่าวแจ๊บ
ใช่ครับ
ให้กินแบบสะดวกสบายนะมีอาหารให้ก่อนที่จะส่งกลับบ้านนะครับเปลืองงบประมาณประเทศไทยอีกบ่าวแจ๊บ
แน่นอนก็คืออ่าภาพเหล่านี้เราจะเห็นเรื่องอยู่แล้วในประเทศไทยหมายถึงว่าการจับกุมเนาะโดยเฉพาะแรงงานเขมรช่วงหลังเยอะมากหมอยอด
ครับ
อ่าแต่สิ่งที่อยากให้คนเขมรรับรู้ก็คือการปฏิบัติต่ออ่ากลุ่มแรงงานหรือต่อมนุษย์อ่ะคนไทยทำแบบไหนนะแล้วในสิ่งที่เขมรมาว่ามาบิดเบือนประเทศไทยเนี่ยอยากให้รู้สึกละอายใจบ้างหมอยอดเพราะว่า
ครับ ครับ
ในสิ่งที่เขมรเขาทำกับไทยกับไทยทำเขมรมันต่างกันมาก
ครับ
ขอยอดถ้าลองภาพนี้อย่างที่บอกถ้าย้อนกลับกันถ้าเป็นลองเป็นคนไทยกลับไปทำผิดกฎหมายในเขมรแบบเนี้ย
ครับ
คนไทยจะโดนขนาดโดนยังไงโดนแบบไหนอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราน่าคิดแต่ภาพที่คนไทยทำกับคนเขมรเนี่ยในความอ่อนโยนของจิตใจมันชัดเจนมากขอยอด
ครับ คือแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะบาเจบ
แน่แน่นอน
คือแน่นอนท่านผู้ชมคือได้เห็นทางฝั่งเขมรเนี่ยคือมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งเนาะที่มี คนไทยนะครับไปทำงานที่เขมรนะที่เป็นเชฟอะนะ
อืม อ๋อนั่นไงนั่นไง
ก็ยังปล่อยให้ตุยเลย
นั่นน่ะสิ
นะบอกว่าไม่มีบัตรไม่มีอะไรไม่มีบัตรก็ควรที่จะรักษานี่ไงประเทศไทยเนี่ยคุณเข้ามาแบบผิดกฎหมายนี่รู้อยู่แล้วนะครับแต่เขาพร้อมที่จะทำเต็มที่นะครับเพื่อหลักมนุษยธรรมนะประจำนะ
ใช่ครับ
ให้มี การเป็นอยู่เนี่ยในการกินกันอยู่เนี่ยก็คือไม่ได้แบบว่าโอ้ยคุณเป็นนักโทษนะคุณไม่ต้องกินนะนู่นนั่นนี่นะไม่ใช่นะประจำนะ
คือคนเขมรเนี่ย เวลาจะเข้ามาไทยเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาเฉพาะแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไร วัยหนุ่มชุมสาวนะหมายถึงว่าอ่าคนในวัยทำงานไม่ใช่นะมีทั้งผู้คนเฒ่าคนแก่อันนี้จริงๆนะคนเขมร
ครับ เขาเข้ามาทำไมมาเนี่ย
คือสมมติว่าหมอแจ๊บเนี่ยมีพ่อมีแม่ใช่ไหมหมอแจ๊บมีที่ทำงานหมอแจ๊บจะเอาพ่อเอาแม่มาด้วย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคนเขมรก็ผูกพันกับครอบครัว
ครับ
เขาเวลาเขามาทำงานในไทยเนี่ยเขาจะเอาพ่อเอาแม่มาอยู่ด้วย
อ๋อ
ทีนี้ บางคนก็มาไม่ได้ไม่ได้งานทำหรอกก็มีลูกเล็กเล็กแดงด้วยนะมาด้วยกันนะลูกเล็กเล็กแดงมาด้วยกัน
อ๋อ
เรานั้นไม่ได้ทำงานก็มองอีกมุมหนึ่งเนาะคนคนที่เข้ามาอย่างนั้นมันเป็นภาระอยู่แล้วนะพูดถึงแต่พอโดนจับกุมอย่างเงี้ย
ครับ
ภาระตอนนี้มันจะตกเป็นของใครก็เป็นเจ้าหน้าที่ไทยใช่ไหมเป็นเจ้าหน้าที่ไทยเป็นภาษีคนไทยต้องไปให้ข้าวให้น้ำถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้มีเด็กอีกอะ
อืม
ต่อต่อให้มีเด็กคนไทยก็ให้นะพูดถึงว่าเพราะว่าไม่ปล่อยให้หิวแน่แต่ถ้ายิ่งมีเด็กอย่างเงี้ยคุณต้องมีนมด้วยนะ
โอ้โห
ใช่
นี่นี่คือแสดงให้เห็นถึงความเขาเรียกว่าความมีน้ำใจแล้วนะนะพระเจ้านะความมีน้ำใจนะซึ่งเขมรนะครับมีไหมเราที่
แน่นอน
เขาเรียกว่าทำให้ประเทศไทยคนไทยที่เคยไปทำงานในเขมรนะมันมีไหมแบบนี้แต่ในประเทศไทยนี่เราจะเห็นข่าวแบบนี้ตลอดนะประจำนะ
ประจำคนไทยนี่คือเขารักในความยุติธรรมบอยอดสมมุติว่า คนเขมรมาทำงานในประเทศไทยใช่ไหมมีนายจ้างเอาเปรียบหรือรังแก
ครับ
สังเกตไหมคนไทยไม่เคยไม่เคยแบบว่า อ่าจะช่วยนายจ้างนะ
ครับ
สื่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะโซเชียลนี่ถล่มนายจ้างยับเลยนะต่อให้เป็นคนไทยด้วยกันก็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 ช่าง
ครับ ครับ
เขาจะเข้าข้างฝั่งถูกต้องต่อให้คนนั้นอ่ะ
อืม
จะไม่บัตรก็ช่างนะ
ครับ
บอแจ๊บจะเห็นบ่อยในหน้าสื่อเรื่องเรื่องนี้นะแต่ถ้าลองเป็นเขมรดิว่ามันจะได้ไหมอย่างนั้นอ่ะ
ครับ ครับก็ก็เหมือนประเทศไทยที่เวลาคนลาวหรือว่าคนเขมรเองนะครับที่มีเหตุการณ์ที่โดนนายจ้างรังแกเนาะหรือว่าโดนโดนคนไทยทำร้ายแบบนี้
นะ ใช่ครับ
คือสื่อเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะปกป้องนะ
ใช่
บอกแจ๊บนะนี่คือแสดงให้เห็นถึงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าความถูกต้องอยู่ในประเทศไทยนะมันมีมากกว่าเขมรน่าจะร้อยเท่าพันเท่าเลยนะบอกแจ๊บนะ
โอ้แน่นอนเพราะว่าประเทศไทยเขารักในความยุติธรรมเขาเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าไอ้คนนั้นจะคนไทยหรือเปล่าถ้าคุณทำความผิดเนี่ยเขาจะไม่เก็บคุณไว้แน่นอนเพราะเขาต้องการกำจัดสิ่งที่ไม่ดีไง
ครับ
ทุกๆประเทศทุกชาติมันมีไหมคนไม่ดีมันมีนะหมอยอด
ครับ
อ่าแต่ว่าจะน้อยจะมากนี่ขึ้นขึ้นอยู่กับสำนึกของชาตินั้นเนาะอย่างประเทศไทยเนี่ยผมจะเชื่อว่ามีไม่เยอะ
ครับ
มีก็มีไม่เยอะเพราะอะไรเพราะคนไทยนี่เขาพร้อมที่จะปราบปรามคนกลุ่มนี้ถ้าเกิดไม่ดีเนี่ยเห็นไหมเมื่อล่าสุดเนี่ยอ่าคนจีนเทาที่มีข่าวเกี่ยวกับเรือนจำเลยนะเห็นไหม
ครับ ครับ
ถูกจับกุมคนจีนนั้นรวยนะรวยมหาศาลนะแต่ว่าพอเป็นเทาผู้ทำความผิดเมื่อไหร่นะคนไทยไม่เก็บไว้นะไม่ต้องการเงินคุณนะ
ครับ ครับ ครับ
จัดการทันทีแล้วก็ข่าวนำเสนอไม่นำเสนอไม่ปกปิดด้วย
ครับ
ถ้าลองเป็นเพื่อนบ้านรอบข้างนี่ว่ายอด
ถ้ามันมีเงินเนาะ
โอ้มีเงินเงียบ
ครับ
และอีกอย่างถ้าไม่เงียบก็มีข่าวถ้าข่าวมันโฉงมาก็ปิดข่าวแล้ว
คือไม่ต้องพูดแล้วเนาะ
ประเทศไทยประเทศไทยถล่มละยับไม่ปิดยังไม่พอประเทศไทยเข้าไปขุดขุดคุยอะไรอีกนะ
นั่นนั่นคือความโปร่งใสเนาะ
อ๋อนั่นน่ะสิ
นั่นคือความโปร่งใสนะครับ
แต่ว่าเพื่อนบ้านเขาได้มองแบบนั้นเขามองว่านั่นคือความอับอายถ้า
อ๋อ
ภาพเหล่านี้ออกไปก็คือสิ่งที่อ่าน่าอายอย่างเงี้ยแต่ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยเขามองตรงข้ามมองว่านั่นคือความโปร่งใสนั่นคือความจริงใจ
ครับ อ๋อ
ทำให้ต่างชาติหรือว่าไอ้นักท่องเที่ยวเห็นเลยนะ
ครับ
ภาพลักษณ์บ้านเขาอย่างนี้เลยนะมันมองกลับกัน
คือ คือปิดบังไว้นะครับ ถ้าสิ่งไม่ดีของเขานะครับ ปิดบังไว้
ใช่ถ้าเพื่อนบ้าน
ถ้าสิ่งสิ่งที่คนอื่นเนี่ยอาจจะบกพร่องนิดนึง เอามาเปิดโปง เอามาแชร์
เปิดโปงใช่
นี่คือคือนี้ในความ คิดของเขามันนั่นเส
ใช่
นี่แหละครับท่านผู้ชมนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ในเขมรนะเขาไม่มองความจริงจากที่คนไทยมอบให้
ครับ ครับผม ครับผม
จากที่นายจ้างไทยเนี่ยมอบให้ จากที่รัฐบาลไทยเนี่ยให้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนนะครับ การรักษาพยาบาลนะแรงงาน คือทุกคนได้รับสิ่งดีๆตลอดเลยจากประเทศไทย แต่มาวันนี้นะครับไม่ถูกกันทะเลาะกันทั้งประเทศก็เหยียบหยามน้ำใจคนไทยนะครับ อยากบ่าวยอดอยากนำเสนอคลิปนี้ให้คนเขมรได้เห็นนะครับ ถึงแม้บางคนก็อาจจะตาสว่าง
ครับ
บางคนก็อาจไม่สนใจ บางคนก็ว่าสร้างภาพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบ่าวยอดกับบ่าวแจ๊บอยากนำเสนอเพื่อปกป้องประเทศไทยท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ อี พี นี้ สวัสดีคร
สวัสดีครับผม
ับ